วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีหนังสือแจ้งการดำเนินโครงการ สุขาดีมีความสุข ถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่เกี่ยวข้อง ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมอบนโยบายการศึกษา และแนวทางการขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดีมีความสุข ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่องการเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงตระหนักถึงความสำคัญของห้องน้ำในโรงเรียน ที่จะต้องมีความสะอาด ปลอดภัย และเพียงพอต่อการใช้สอย โดยสำนักงานนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้อนุมัติจัดสรรเงินเพื่อประโยชน์การศึกษาให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสำหรับเป็นค่าปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำนักเรียนให้กับโรงเรียนขนาดเล็ก ที่มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ สิบ คน แต่ไม่เกิน แปดสิบ คน และให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดำเนินงานรายงานผลการดำเนินงานให้กับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทราบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง ได้ดำเนินการแจ้งให้โรงเรียนที่จะนำเสนอห้องน้ำในโรงเรียนที่มีความสะอาด ปลอดภัย และเพียงพอต่อการใช้สอย ตามโครงการสุขาดีมีความสุข ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง ซึ่งจะดำเนินการคิกออฟพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือโรงเรียนบ้านนาอุดม โดยการบริหารงานของผู้อำนวยการวาสนาเกตโสระ
จะหอบดวงดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้า จะเอามาให้เธอได้ชม ให้ความคืนคมทุกความระทมที่มีเลือนหาย จะเอาแก้วแหวนเงินทองมากอง สักวันต้องทำเพื่อเธอให้ได้ ต่อให้ต้องเอาความฝันไปขาย ฉันก็ยินดี